ดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พี่แพรวาค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
นวพรค่ะ
นามสกุล
แพรวา
นามสกุลอะไรคะลูก
นางสกุล หมาน้อยค่ะ
ตาเหล่แล้วตาเหล่แล้วอะ วันนี้แพรวาจะมาพูดเรื่องอะไรคะ
จะมา
หัวข้อ
จะจะมา พูดว่าอยากมีพ่อมาเล่นด้วย
อยากมีพ่อมาเล่นด้วย ปกติมีพ่อไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อยากมีมากเลย
อยากมีบ้าอยากเอาพ่อมา
มีมีแม่คนเดียว มีแม่คนเดียวมันเป็นยังไงคะ
น่าเบื่อ
แม่ไม่ดีเหรอ
ดีค่ะ
อ่ามีแม่คนเดียวน่าเบื่อ
แต่มี พ่อแต่มีพ่อแม่แต่มีพ่อกับคุณแม่ก็ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
มีคุณแม่ก็เล่นกับพ่อ มีพ่อก็เล่นกับหนูกับแม่
แล้วแพรวาจะเอาพ่อมาทำอะไร
มาเล่นกับหนูกับแม่
เอามาเล่น เอาเอามาเล่นเฉยๆอะเหรอ เอามาเล่นแล้วส่งคืนได้ปะ
ใช่ ได้ค่ะ
ได้ เอามาเล่นแป๊บๆเนาะ แล้วก็เอาพ่อส่งคืนไปเนาะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
ใช่
พ่อนะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเล่น
<laughs>
เอาไปทำอะไรพ่อไหนบอกมาสิ มีพ่อทำ
เอามาเล่นย่างยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
แค่เนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีพ่อมาแล้วพ่อไม่เล่นด้วยทำไงอะ ฮะ
ก็
พ่อพ่อไม่เล่นด้วยอะทำไง
ก็แกล้งพ่อ
อ๋อแกล้งพ่อ แล้วถ้าพ่อดุทำไงอะ
พ่อดูก็ขอโทษ
ขอโทษ อยากมีพ่อมากเลยเหรอ
อย่างนี้พ่อไม่มา
แล้วถ้าแล้วถ้าแม่ให้ไปอยู่กับพ่อจะไปไหม
ถ้าพ่อไปทำงานหนูไม่ไปหรอกหนูอยู่ที่บ้าน
ไป แล้วถ้าไปอยู่กับพ่อแล้วไม่มีแม่ เอาไหม
ไม่เอา
อ่ะ อยากอยากมีอะไรกันแน่ตอนนี้
อย่างนี้พ่อแม่
อยากมีพ่อกับแม่
เหมือนพี่โบไหม
บัวใหม่เขาก็บัวใหม่เขามีพ่อแม่เหรอ เหรอเหรออ๋ออยากมีมากไหม
อย่างนี้มากๆแม่คะพอแล้วค่ะ
อยากมีมาก พอแล้วเหรอคะนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้ะจุ๊บ
ถ้าพ่อถ้าพ่อฟังอยู่ลอง
จุ๊บ
ถ้าพ่อฟังอยู่ไม่ว่าพ่ออยู่ไหน ไม่ว่าพ่อเป็นใคร
กลับมา
กลับมาอยากให้กลับเหรอ มันแม่ไปแล้ว